จะสร้างอาหารนะครับมื้อนี้ พาลูกๆมากินข้าวนะครับ มาเจอร้านนี่ก็ ตำแซ่บทุ่งควาย <laughs> นี่คนกาฬสินธุ์ครับคนกาฬสินธุ์
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ เอาตับหวาน
ค่ะตับหวาน
ตับหวาน
เอารสชาติแบบบ้านเฮาเนาะค่ะอาจารย์บ่สมเนาะ
อ่าครับ
ค่ะ
เอาลาบลาบหมู
ค่ะลาบหมู
ข้าวต้ม
ค่ะต้มแซ่บ
อ่าต้มแซ่บเอาสามอย่างก็
ครับผมค่ะ
ครับเพราะว่าลด ลดความอ้วนด้วย
ค่ะแป๊บเดียวค่ะให้
ครับ เห็ดแซ่บๆนะถ้าแซ่บจะมาอุดหนุนนะถ้าบ่แซ่บกะ
แล้วไปเนาะ
อ่า <laughs> พาแก๊งเดอะร็อก <laughs> สาวๆนะครับครูรุ่นใหม่ครับของทุ่งควาย ทุ่งควายเมืองใหม่นะครับทุ่งควายโมเดิร์น โมเดิร์นร็อก นี่อันนี้เจ้าพ่อทุ่งควาย อยู่นานกว่าเพื่อนเนาะต่อไปต่อไปอยู่นานกว่าเพื่อนนะ อยู่ตั้งแต่บรรจุจนเกษียณเลยครับนี่ครับ <laughs> น่าจะสามสิบกว่าปีครับ
อยู่นานอยู่นาน เออเดี๋ยวเล่นตั้งกับพ่อว่าตึงกินข้าวต่อ
ไม่ พาน้องศิษย์หัดกินอาหารอีสานหน่อย
อาจารย์ก็จะมาอยู่โดนแล้วเนาะค่ะ
โอ้ผมมาสิบกว่าปีแล้ว จะมาอยู่ตัวแหงเนี่ย
ว่าแต่แม่ค่ะมา กับกับยี่สิบปีเหมือนกันค่ะแต่ว่าอยู่หาดใหญ่หุ่นซื้อบ้านซื้อซองอยู่หาดใหญ่
เจ้ โอ้ โอ้เรามาพักพักตรงนี้ตอนไหนอ่ะ
ว่ากันมาค่ะสี่เดือนมาขายของอยู่นี่ลูกค้าชวนอยู่
อ๋อครับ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 
ยังไม่กันอยู่เลย กินยัง
อ๋อสั่งเดี๋ยว
กัมปนานั้นอยู่ตรงไหนมีมองซื่อตา พอได้ถ้าไปกำบันกัมปนานั้นจะได้นองกันเลยคนเดียว
ไม่มารับเรา น่าจะเรียก
ลองลองกัมปนาที่รู้ตรงกัมปนา ใช่ไหมเขาไว้ใจที่ไม่ต้องมุ่ง แต่เคย แต่เคยส่งผ่านเขานะเขาว่าน้องน้อง คนกูน้องคนของกู แล้วอีกคนนึงอะพี่หมอ ไม่รู้อะไรจะเป็นนั้นเรา เศษค่ะเอ้ยอย่าเศษเขารู้ตัว เขาว่าในรูปรู้แป้วๆนะ เดี๋ยวจะไม่ขึ้นข้าง